สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Full AC มิลานนะครับผม ก็จะนำทัพโดยนะครับผมหน้าเป้านะครับ จะเป็นอังเดรเชฟเชนโกไอคอนบวก8อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยเครสโปนะครับผม PMDL บวก8นะครับทางฝั่งตัวรุกนะครับริมเส้นซ้ายขวานะครับซ้ายตรงซ้ายจะเป็นกาก้า GRU บวก8นะครับผมฝั่งขวาจะเป็นคริสเตียนฟูลิซิต25 TY บวก8นะครับตรงกลางนะจะเป็นเปียโรยืนคู่กับชาฮาโนลูครับผม PUT บวก8ทั้งคู่เลยนะครับส่วนตรงเซนเตอร์เนี่ยในคลิปอาจจะดูแตกต่างไปสักหน่อยนะครับผมแต่ว่า line up ตอนนี้จะเป็นเดซยี่ยืนคู่กับเนสตานะครับผมเป็นบวก8ทั้งคู่นะแต่ว่าเนสตานี่เป็นบัลลงดอร์นะส่วนทางด้านแบ็กซ้ายเป็นเบลนินี่ PDC บวก8และแบ็กขวาเป็นคายวอลเกอร์บวก8นะครับผมผู้รักษาประตูเป็นเปกูวิชเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับจากเชลซีนะครับผมไปดูกันว่าฟูเอซีมิลานปีศาจแดงดำเป็นยังไงกันบ้างครับผม ไป เรียบร้อยแล้วชนะแล้วเนี่ยวินเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะโมนินิเนต้ากูใช้ความสูงไม่ได้เลยเหรอมงแข่งกับแรดฟอร์ดไม่ได้เลยเหรอเมื่อกี้เนี่ย บอลทะลุหัวไปหาแรดฟอร์ดอีกอาจจะรั่ว มาไงก่อน อาฮันโนลู อาฮันโนลู <laughs> ยิงไม่ได้ยังไงวะนั่นน่ะมุมแทบจะไม่มีให้เหลือละ โอ้โห เรียกเข้าเสาสองอย่างง่ายดาย โอ้โห counter attack ของแท้ จังหวะเดียวเป็นประตูเลย เทปแม่งแน่นอนจริงว่ะเทปไอคอนเนี่ย ขอบคุณครับ ผ่านแล้ว แกได้อยู่ ไปแล้วดิ โอ้โห แน่นอนจริงๆทั้งยิงทั้งจ่าย แน่นอนจริงๆ นี่ไงล่ะ เห็นเดบอลแล้วช้ำใจ ถ้าเกิดมึงไม่ตีมันอ่ะมึงยังเอาไปขายได้ แต่มึงลองไปตีกันมาเลยแล้วมันก็แตก โอ้โหเสาหนึ่งอีกแล้ว ปักเชฟ แนะนำเร็วเลยไง เปิดก่อนได้ปูดอ่ะ ปูลิสิตโอ้โห เกือบสวยแล้ว โอ้โห เป็นตอร์ปิโดเลย โอ้โหสวยจัด มาแล้วจ้า เรียบร้อยจ้าเสาหนึ่งอีกแล้ว ไปแล้วนี่ กาก้า คาโนโรสักลูกดิ โอ้ยหักข้อดีชิบหาย ลูกนี้แหละเข้าหัวไป เรียบร้อยจ้าโอ้โหเหมือนนัดกันมา สะบัดคอแทบหักอ่ะ เมาดีนี่ โหแต่ท่าดีใจนี่หมดความน่าเชื่อถือเลย ยับอะครับตาเนี้ย โอ้โหแล้วหลุดขึ้นมา ไหลต่อเรียบร้อยใจกว้างดุจดังทะเล โอ้โห พลังแฝงบาดเจ็บง่ายมีผลอะไรมากไหมครับของมีมันก็มีแต่ว่า ไม่ได้มีอะไรมากขนาดนั้นมันแค่แบบนักเตะมันมาแบบมันเจ็บมันจะลุกยากเท่านั้นมันจะลุกช้าเท่านั้นเอง สำหรับพี่ว่ามันไม่ได้มีผลต่างขนาดนั้นนะ แม่งไม่2-1ไม่ทันมา เสาหนึ่งโอ้โหอีกแล้วครับผม เสาหนึ่งอีกแล้วอ่ะ โอ้โหโดนยิงโลใส่ เอ้า ไม่เชฟกูปล่อยให้บอลมันทะลักมาได้ปะ มันเหมือนว่ามันทำตัวมันเหมือนว่ามันจะได้บอลไม่ โอ้โห แม่ง มิลานมึง counter attack มันดีจริงว่ะ จะโกรธมากนะถ้าเกิดเมื่อกี้มันหลุดไปแล้วมันยิงเข้าเลยอ่ะ อุ้ย ยิงเวอร์ดิก แหม่ไม่เสาก็ลมนะมึงเนี่ย เรียบร้อยจ้าเสาหนึ่งอีกแล้ว มัน counter attack มันจริงว่ะ โอ้โหเรียบร้อยจ้า 3-0 อย่างเร็ว เรียบร้อยจ้า 4-0 พูนสวัสดิ์ โอ้โหแม่งยิงซ้ายไม่ดีใช่ไหมกี้ What โดนเนต้าบนดงดองไปดิ มาแล้วครับเชฟไอคอน เชฟไอคอนบวก8ครับผมไม่ต้องกดแทรกซึมก็วิ่งหาช่องให้ ล่าสุดขายไปปั๊ม CPR กันแล้ว เป็นตัว4คนว่ะ แต่ไกลเกินกูยิงไม่ได้ กูล่อตรงนี้เลยกันอุ้ย เข้าด้วยหรอ ปูลิสิต โอ้โหสวยจัด โอ้โหจริงตรงตัวไปว่ะ ไม่ง่ายหรอกเว้ยเนต้าบัลลงดอร์นะเว้ย ไม่ง่ายนะเว้ยเสาหนึ่งเนี่ยมันไม่ง่ายนะเว้ย รับแล้วสวนเนี่ยผมถนัดนัก เรียบร้อย จ่ายเงินให้น้อยไปหรอถามจริง นี่โดนมอลนี้นี่ตัดไปก่อนไป เรียบร้อยครับเคสโปหลุดมาขนาดนี้ใครเห็นก็ว่าเข้าแล้วครับ เคสโปหลุดมาขนาดนี้ใครเห็นก็ว่าเข้า โอ้โหหลุดมาอีกแล้วดิเคสโปอ่ะ ไวจัดอ่ะเรียบร้อยครับผม2-0นี่แหละพลังของมิลาน ธรรมใต้เบียดแย่งกันมาได้ครับผม ประมาณจังหวะนี้ชาโนลูโอ้โหนึกว่าจะถึงแล้วนะ ตรงนี้เนต้าทันไหมไม่น่าทันนะ โอ้โหจะเซฟไปได้ โอ้โห super save แล้วสปาต้ามาเบียดแซะมาจากเท้าแล้วจะสวน ในจังหวะนี้ ยังไม่ได้ดึงมาก่อนจังหวะนี้ ไหลมาจังหวะนี้โอ้โห มันหลุดขึ้นไปไม่ได้ดิ ไปแล้วครับบักเชฟ บักเชฟนี่ไงล่ะเสาหนึ่งอีกไหมล่ะเสาหนึ่งอีกไหมล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ Full AC มิลานนะครับผมถ้าเกิดใครชอบแนวรับและสวนเล่นได้หลายรูปแบบยิงไกลยิงนอกกรอบต้องทีมนี้เลยนะครับผมปีศาจแดงดำ AC มิลานนะครับผมเอานะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ